สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ninja400 นะครับคันนี้เป็นลาย HP4 ด้วย บอกเลยว่าคันนี้โคตรหล่อ แต่งก็เยอะอยู่นะ แต่งเยอะอยู่นะ แล้วก็คันนี้เป็นปี 2018 นะครับเนาะราคาสดผมขายอยู่ที่ 107,000 พอ ตอนแรกว่าจะขาย 112 แต่คันนี้เดี๋ยวขอขายถูกแล้วกันเนาะมันมีของบางอย่างที่ผมตัดออกแล้วมันเลยขายถูกเนาะ แล้วก็คันนี้ดาวเริ่มต้นแค่ 4,444 บาทเนาะแต่งไอเงินดาวราคา 650 ผ่อนถูกกว่าด้วย ผ่อน 3,395 บาทเอง48 งวดด้วยเนาะอ่ะมาดูของแต่งก่อนเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้าง บอกเลยว่าได้โคตรเยอะ อันดับแรกเนี่ยจะเป็นนี่เลยสติกเกอร์ทั้งคันลาย HP4 บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้ ลายสติกเกอร์สวยเลย เท่จริงๆ แล้วก็ของแต่งเยอะเนี่ยอย่างชิว โอกระจกโอกระจกแม็กแท็กเนาะแล้วก็ปั๊มบนเนาะจริงๆผมว่าปั๊มเดิมก็ดีอยู่แล้วนะแต่นี่ก็มันถ้าเป็นของแท้จะดีมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ของแท้ไม่ใช่ของแท้นั่นแต่น่าจะเกรดลาย A อยู่ตัวนี้เนาะแล้วก็มีแฮนด์จับโช้คดีอยู่นะแฮนด์จับโช้คแล้วมีประกับทดรอบบิดนิดนึงเหมือนบิดถ้าบิดประกับเดิมอ่ะบิดเยอะแต่สมมติว่า100อ่ะบิดเยอะแต่เนี้ยบิดน้อยเนาะเอาง่ายๆแล้วก็มีมือคลัตช์ด้วยนี่มือคลัตช์ด้วยของอะไรไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ได้เป็นปลอกแฮนด์เนาะต้มปลายแฮนด์เดิม แต่คันนี้เหมือนเจาะไรเบามานะ <laughs> เนี่ยจะพาดูเนี่ยแต่มันคือเจาะไรเบามานี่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 เห็นไหมช่องตรงนี้นี่ตรงรูตรงนี้นี่นิ้วผมแยกเข้าได้นี่นี่นะไม่โฟกัสอีกนี่โฟกัสละนี่เห็นไหมเจาะไรเบามานะ แต่ไม่ได้รถคันนี้ไม่ล้มไม่ชนหนักนะครับ ไม่มีเลยเนาะให้ดูคอนี่ขาดแล้วนะแต่ด้วยความที่ว่าท่อมันร้อนอ่ะ ขี่มาแล้วมันแบบ มันไม่มีสารเคลือบเนาะมันเลยแบบให้เป็นไหม้อย่างเงี้ยเนาะนี่เห็นไหมไอ้ปลายนี้เริ่มไปแล้วเริ่มเหลืองแล้วนี่แล้วก็ราคาสั้นนะครับขาสั้นตัวนี้ดีนะแม่เหล็กดูดดีเลยคันนี้จากเดิมก็ไอ้สกลนะครับ แล้วก็มีจุดมดเนาะจุดมดนี่เป็นคราบนิดนึงเนาะนี่เห็นไหมจะที่มันจะดำเลยมันจะมีจะแจมอะไรนะสีแดงๆนิดนึงเนาะแล้วก็มีกระถางคาร์บอนของยี่ห้อนี้แม็กแท็กเนาะยี่ห้อเดียวกับกระจกเลยเนาะคันนี้ได้เกียร์โยงด้วย แล้วก็ได้ quickshift ด้วยแต่ quickshift ใช้งานไม่ได้นะครับตัดสายเยอะหน่อยเห็นไหมสายเห็นจุดรุดอยู่นี่แล้วก็เกียร์โยงตัวนี้ดีนะทรงเท่มากท่านั่งเท่มาก ตัวนี้แล้วก็ได้โซ่สเตอร์โซ่ สีแดงด้วยเนาะ ได้สีแดงด้วย แล้วก็สเตอร์หน้าเนี่ย เจ้าของเดิมผมไม่แน่ใจว่า เจาะมาทำไมเนาะเนี่ยรอยปาดเนี่ย ไล่เบาหรอ หรือว่าโชว์ต้องการโชว์โซ่อย่างนี้หรอ ไม่แน่ใจเลยเนาะ แต่ผมก็งงว่าเจาะมาทำไม ก็เลยว่าขายแบบนี้เลยนี่แหละเหตุผลที่ผมขายถูกเนาะ ขายถูก โอเค เดี๋ยวพาดูตำหนิก่อนเลย ตำหนิด้านหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านหน้าตำหนิยังไม่เจอนะ ดูด้านข้าง fairing สวยนะ ดูดิ ปึ๊บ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  ที่สังเกตได้เนาะเฮ้ยคันนี้เหมือนมีอกเลย เหมือนได้อกมานะ เห็นไหมแต่เจาะ ระบายความร้อนมาเห็นไหม อกมันจะเห็นไหมท่อจะยื่นออกมานิดนึงนี่ตรงนี้ ท่อจะยื่นออกมานิดนึงเนาะ ได้อกยาวแล้วนี่อกแต่งด้วย เนาะ รถมา ตำหนิอ๋อนี่เจอแล้วโอ้ยคราบน้ำไม่เฉยนะคราบน้ำไม่เฉยนี่ตรงนี้ตรงนี้นึง ตรงนี้นึงนี่ เนาะ เป็นรอยตามการใช้งานแหละเนาะ ตอนนี้นี่ไง นี่ไงเจอแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหม เป็นรอยตามการใช้งานนะครับเนาะ สติ๊กเกอร์ก็จะมีแบบไม่ติดบ้างเนาะนี่เห็นไหมฟองอากาศเนาะ คันนี้รับหนักชนหนักไม่มีนะครับเอ้ย ไอ เกียร์โยงของยี่ห้อนี่อะราชิเหรอไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมเนาะ นี่ให้ดูเกียร์โยงเต็มๆเนาะทรงเท่ทรงเท่เกียร์โยงตัวนี้ ตูดมดก็สวย ของเดิมจะเป็นเบาะนะครับนี่ซื้อของแต่งมาใส่เนาะ ตูดไม่มีรอยนะตูดไม่มีตำหนิ เห็นคือบอกหมดนะ ปึ๊บปึ๊บ fairing ดัก ท้าย ดักเฉยเลย <laughs> อาจจะมืดๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนมันตกแล้วมันเลยให้มืดนะเลยมืดเพราะว่ามัน5 โมงเองอ่ะ นี่โอ้ยนี่ไงรอยเจอแล้วนี่ เหมือน มันจะโดนด้านซ้ายมาหรือเปล่าคิดว่าน่าจะแบบขูดไอ้ด้านซ้ายมาเนาะ อันนี้ขี้นกนะนี่ โอ้นี่ไงเห็นไหมผมเห็นรอยแล้วนี่ ตรงนี้หนึ่งเห็นไหมตรงนี้โป้ผมชี้นี่ รอยนิดนึงนะตรงนี้เนาะ นี่นี่นี่ นี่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  นี่โฟกัสหน่อย โฟกัสด้านหน้า มันใกล้ไป นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตำหนิเดี๋ยวพาดู ไมค์แล้วก็ฟังเสียงเลยแล้วกันเนาะ คันนี้ไมค์28,000นะครับเห็นไหม มันสีขาวอีกแล้วอ่ะ มันสะท้อนแสงนี่นี่นี่ผมต้องบังให้28,000นะครับโอเค อันนี้เป็น สวิตช์แต่งไว้เนาะ โอเค ตามเลย เสียงเหมือนรถสูบน้ำเลย เหมือนท่อรถสูบน้ำเลย ปับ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  เสียงดูดิ ลั่นมากนะนี่ นะครับดูรอบดูรอบ เสียง แสบมาก เมื่อกี้แบบขี้หูสะเทือนอะ <laughs> แสบจริงๆ คันนี้ บอกเลยว่าใครสายลั่นเนี่ยต้องคันนี้เลย คันนี้จริงๆ SC ก็ไม่สู้ <laughs> โอเค สำหรับคันนี้เนาะใครที่สนใจก็ add ไลน์ผมมาได้เนาะ add ไลน์ที่เบอร์ 061-1598378 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เนาะแล้วก็ ใครอยากได้ location ก็ add ไลน์หรือว่าโทรหามาหาผมได้เลยเนาะ รถคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับเนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ